สวัสดีครับ วันนี้ตะมอกก็พามาเที่ยวภูอีกนะครับ มาหาเห็ดรอบสองนะครับ วันที่ 2นะครับ วันนี้ได้ไม่เยอะนะครับ คนเยอะคนเยอะกว่าเห็ดนะครับ วันนี้ นี่ตะมอกขึ้นมาอยู่บนหลังภูกระโลนนะครับ ขึ้นมาคนเดียวนะครับ มีเจ้าบิ๊กมาเป็นเพื่อนนะครับ อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย อ๋อ เห็ด กินไม่ได้ครับ กินไม่ได้ ปีกายเนี่ยผมมาเอาตรงนี้แหละเยอะมากเลยมีแต่ดอกใหญ่ๆนะครับ ปีนี้มันยังไม่ทันออกครับ เริ่มกำลังจะออกนะครับ ปีกายผมขึ้นมา พอผมเอาเสร็จนะ มีคนขึ้นมาทีหลังผม ผมได้เต็มตะกร้าเลยปีกายนี่ มาที่นี่แหละ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะได้เห็ดหรือเปล่านะครับ หาอยู่ข้างล่าง คนมันเยอะนะครับ ผมก็เลยหนีขึ้นมาข้างบนนะครับ ไม่รู้เขาจะได้กันสงสัยเขาต้องได้เยอะนะครับเพราะหาอยู่ข้างล่าง เพราะเมื่อวานผมก็หาอยู่ข้างล่างนะ วันนี้ผมเลยเห็นคนเยอะ ผมก็เลยหนีขึ้นมาข้างบนนะครับ มาชมวิวทิวทัศน์นะครับ มาชมป่านะครับ นี่มีแต่ป่า มันเป็นป่าแบบนี้นะครับ เขาเรียกต้นจิกต้นลังนะครับ เห็ดชอบออกนะครับ เห็ดเผาะเหมือนกันครับ ตามป่าจิกป่าลังเห็ดละโงกกับเห็ดเผาะชอบออกนะครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า นี่นะครับ 4 ดอกครับ ผมเห็น4 ดอกนะครับ นี่ครับ4 ดอกครับ นี่ มันเพิ่งออกเมื่อวานนี้นะครับ ไข่แตกแล้วนะครับ นี่ เห็นไหม บางทีใบไม้มันบังนะครับ เราต้องเปิดใบไม้ดูนะครับ นี่ ถ้าไม่เปิดใบไม้จะไม่เห็นนะครับ นี่นะครับถือว่าโชคดีมากนะครับนี่ ไข่ใหญ่มากเลยนะครับ ดูนะครับเห็ดละโงกขาวนะครับโอ้โห นี่ ถ้ามันออกถ้าดินเปียกจริงๆนะครับฝนตกมันจะออกเป็นหมู่มันจะออกเยอะนะครับ เห็ดละโงกเหลืองก็ออกเยอะนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับเห็นไหม นี่ นี่นะครับจากที่มันเป็นไข่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ จากที่เป็นไข่มันก็เริ่มจะบานแบบนี้นะครับพอไข่แตกก็เริ่มจะบานนะครับ นี่เห็นไหม แล้วเราก็จะต้องตัดตีนมันออกนะครับเพื่อให้มัน เป็นเชื้อไว้ออกปีหน้านะครับ เราจะไม่เอาตีนไปนะครับเราจะกินออกประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ต้องเอาสองมือนะครับเพราะว่า มือหนึ่งผมถือกล้องนะครับ ผมไม่ได้เอาขาตั้งมา นี่ครับนี่ครับ นี่ถ้ามันออกนั่นเนี่ย หนอนจะกินนะครับ เห็ดละโงกไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับดูก็รู้นะครับหนอนเจาะนะครับหนอนกิน นี่ ถ้าได้แบบนี้โอ้ย สุดยอดเลยนะครับดูสิครับดอกสวยครับดอกสวย เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะครับ จะลองไปเลาะหาอีกครับว่าจะเห็นหรือเปล่านี่นะครับวันนี้นะครับได้ไม่เยอะนะครับวันนี้ คนมันเยอะนะครับคนเยอะกว่าเห็ดนะครับนี่ได้ไม่เยอะ บางที่ก็เริ่มจะบานแล้วนะครับ นี่ถ้าบานจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะหักนะครับ งั้นเราต้องเด็ดขามันออกนะครับ เพื่อไม่ให้มันแตกนะครับ นี่ถ้ามันเป็นไข่มันเป็นไข่แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมพอมันเริ่มแตกออกจากไข่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ดีแล้วที่ได้สำนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้คนเยอะมากเลย เหมือนมันเอ้านะครับ วันนี้มันเอ้าไม่รู้เห็ดจะ ต้องใส่เห็ดจะออกอีกนะครับ มันเอ้าเห็ดนะครับ ทำท่าเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะครับ มันเอ้าเห็ดครับ นี่เด้อครับเด้อ ผมจะตัดนะครับ ผมจะตัด เอามือเดียวตัดนะครับ สองมือตัดไม่ได้ครับ ถือกล้องมือหนึ่ง เราตัดเชื้อมันทิ้งนะครับ เอาไว้ให้มันเกิดปีหน้านะครับ นี่เห็นไหม เราตัดตีนมันออกครับ นี่ก็ถือว่าได้เยอะ บางคนเขาก็ได้เต็มตะกร้านะครับ คนที่เขาออกแต่เช้า นี่ดอกนี้ก็ดอกใหญ่นะครับ สวยครับสวย เห็นไหม เห็ดระโงกเหลืองยังไม่ทันออกครับที่นี่ ปีกายนี่ผมมาเอาเห็ดระโงกใหญ่ครับไอแนวสีแดงๆนะครับโอ้โหดอกเกือบเท่าจานนะครับ ดอกใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราจะเดินต่อกันนะครับ ไปหาดูเรื่อยๆนะครับ ไปหาดูเรื่อยๆสำนี้ก็ดีกว่าไม่ได้นะครับเนาะ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะสำนี้นะ เพราะคนมันเยอะกว่าเห็ด <laughs> นี่ครับเราจะลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเลาะหาดูก่อนนะครับแถวๆนี้นะครับ ถ้ามันออกมันจะออกอยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่อาศัย ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยนะครับ หาเห็ดไปกับผมด้วยชมวิวไปด้วยนะครับ เขาไม่ขึ้นมานะครับ ถ้าเขาขึ้นมามันอยู่ข้างทางเขาก็ต้องเห็นนะครับ ดีนะฟุกนะครับ ที่มาเห็น5 ดอกเมื่อกี้นี่ ไม่มีครับไม่มี นี่เราจะเลาะขึ้นไปข้างบนนะครับ มารอบสองนึกว่าจะได้เยอะได้ไม่เยอะนะครับ ไม่เท่าเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานคนก็ยังไม่ทันขึ้นหานะครับ เขายังไม่รู้ พอดีเราลงคลิปเขาเห็นเขาก็พากันแตกตื่นขึ้นมาหา คนเต็มคนเยอะนะครับ วันนี้ ไม่เจออีกเหรอ เราจะไปด้วยกันนะครับ หาไปด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมเลาะไปนี้ผมก็จะลงกลับบ้านนะครับ เพราะผมขึ้นมาอยู่บนหลังครับ บนหลังภูกระโล้นครับ นี่คู่ใจคู่ใจ <laughs> ไปไหนไปด้วย ดีครับดีเจ้าบิ๊กไปไหนไปด้วยครับ เป็นเพื่อน จะไม่เจออีกเหรอ ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ดีกว่าเราไม่ได้เนาะดีกว่าเรามาเสียเที่ยว มันเริ่มกำลังจะออกนะครับ ถ้าฝนตกใส่2 วันโอ้ยขึ้นมาดูเห็นแต่คนทั้งหมด คนเยอะกว่าเห็ด <laughs> นี่นะครับ เราก็อาศัยดูวิวทิวทัศน์ไปด้วยนะครับ นี่ดูป่าสวยงามมากนะป่าสวยงามมาก นี่แหละครับมันเป็นต้นในนี้แหละครับ ต้นจิกต้นลังนะครับ เห็ดมันชอบออกนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงม๊อกป้าถอนให้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ